ของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของประเด็นทางด้านการเมืองเองเนี่ยที่เป็นแรงกดดันให้ตลาดหุ้นเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยร่วงลงค่อนข้างแรง แล้วก็ในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยปิดลบไปเกือบ ห้าสิบ จุด ก็ยังคงเป็นแรงกดดันสืบเนื่องมาในสัปดาห์นี้นะคะท่ามกลางแรงขายของกองทุนที่มีออกมาด้วยโดยเฉพาะ แอล ที เอฟ ที่ครบ กำหนดอายุ ห้า ปี ก็มองว่าในสัปดาห์นี้เองเนี่ยก็คงต้องติดตามในส่วนของความเคลื่อนไหวของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลโดย หลังจากที่กปปสเนี่ยประกาศปิด กรุงเทพวันที่ สิบสาม มกราคม แล้วก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการเดินไปยังเส้นทางต่างๆ เพื่อเชิญชวนประชาชนให้ออกมาร่วมชุมนุมในวันดังกล่าว ก็ยังถือเป็นประเด็นที่นักลงทุนยังคงต้องติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อ รวมถึงในส่วนของ การวินิจฉัยข้อกล่าวหาของสสและสว แล้วก็ในเรื่องของประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเก้าศูนย์ ในสัปดาห์นี้ที่จะมีออกมาเองเนี่ยก็ ยังถือเป็นปัจจัยที่ ยังดูเป็นความเสี่ยง ทางลงต่อตัว เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future สำหรับในส่วนของแรงซื้อคืนของนักลงทุนต่างชาติในฟิวเจอร์เมื่อวันศุกร์ ที่มีเข้ามากว่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า สัญญาพร้อมกับในส่วนของสถานะคงค้างในฟิวเจอร์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า สองพันหกร้อย สัญญาเองเนี่ยก็อาจจะทำให้ วันนี้เนี่ยยังคงเห็นภาพการ rebound ขึ้นได้ในช่วงเปิดตลาดของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future แต่ว่าถ้ามองในเรื่องของทิศทางของเม็ดเงินลงทุนเองเนี่ยยังเห็นว่าในส่วนของตลาดบอนด์ยังมีแรงขายออกมาจากนักลงทุนต่างชาติมากกว่า สามพัน ล้านบาท แล้วก็แรงซื้อในส่วนของ ตลาดหุ้นเองเมื่อวันศุกร์ก็มีเพียง สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยก็ยังคงต้องติดตามในเรื่องของความเคลื่อนไหวของเม็ดเงินลงทุนของนักลงทุนต่างชาติอยู่ ขณะที่ในส่วนของภายนอกเองเนี่ยก็มองในเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับ ตัวเลขเศรษฐกิจในภูมิภาคต่างๆที่จะส่งสัญญาณในเรื่องของการฟื้นตัวว่ามีความแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหน ในส่วนของตลาด ทุนต่างประเทศเองเนี่ยก็น่าจะแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนตอบรับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจรวมถึงรายงานการประชุมเฟด รอบล่าสุด ว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของ การทยอยการปรับลดมาตรการ คิว อี ออกมาในทิศทางใด ขณะที่ในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ เอส สิบสี่ เอง หลังจากสัปดาห์ก่อนเนี่ยยังคงปิด discount จากตัว เซ็ต ห้าสิบ มากกว่า เก้าจุดหนึ่งเก้า จุด ก็ทำให้ยังมองว่ามี room ในการ rebound ขึ้นไปได้ในช่วงเช้านี้ แต่ก็ยังไม่น่าจะผ่านระดับ แปดร้อยสามสิบห้า จุดขึ้นไปยืนได้ มีโอกาสอ่อนตัวกลับลงมาทดสอบระดับ แปดร้อยสิบ จุดอีกครั้ง ดังนั้นสถานะ short ก็ยังให้ถือต่อ แล้วก็สถานะใหม่ให้ไปรอเปิด short เอส ห้าสิบ เอส สิบสี่ บริเวณ แปดร้อยยี่สิบแปด จุด แล้วก็วางจุดตัดขาดทุนทั้งหมดไว้ที่ระดับ แปดร้อยสามสิบห้า จุด ส่วน Gold Future วันนี้มองแนวโน้มก็น่าจะยังแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนกรอบการปรับขึ้นยังจำกัดเช่นเดียวกับในส่วนของตัวราคาทองคำยังไม่น่าจะผ่านระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญคงต้องติดตามในเรื่องของรายงานการประชุมของเฟด ในสัปดาห์นี้ แนะนำสถานะ short ถือต่อโดยตัดขาดทุนถ้าหากว่าผ่านระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทขึ้นไปได้ ส่วน Brent Crude Oil Future ก็มองยังไม่น่าจะยืนเหนือระดับ สามพันห้าร้อยห้าสิบ เอ่อยังน่าจะยืนเหนือระดับ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทได้ แนะนำให้ติดตามในเรื่องของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจจากฝั่งยุโรป ถือสถานะ long บี อาร์ เอฟ สิบสี่ ต่อโดยตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุดระดับ สามพันห้าร้อยสี่สิบ บาท ส่วน ยู เอส ดี Future วันนี้ก็มองแนวโน้มยังน่าจะผันผวนอิงทางบวกเหนือระดับ สามสิบสาม บาท สถานะ long ยู เอส ดี เอฟ สิบสี่ ให้เราทำกำไรบริเวณ สามสิบสามจุดสองศูนย์ บาท และตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุดระดับ สามสิบสองจุดเก้าห้า บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ